เมื่อวาน อ่ะเมื่อวานเราเรียนตัวอะไรไปลูกไมเนอร์ไมเนอร์ คออะไร
อ่านว่าคอ
อ่ะคอควายอ่านว่าคอใช่ไหมเมื่อวานคอควายอ่านว่าคอ คอควายอ่านว่าคอเมื่อวานเขียนยังไงนะอ่ะลูกดูบนกระดานก่อน ดูตรงนี้นะคอควายอ่านว่าคอ เขียนยังไงนะคะล้ออะไร
เขาวี
ล้อเกวียนไม้ จรวด กบ กบกระโดดกบกระ แล้วก็ น้ำไหลลงมาอาคนมีอะไรบ้างนะ
คนมี
มี อ่ะคน
คนอ่านว่า
คอ อันนี้ใช่คอคนไหม อ่ะแล้วนี่ใช่คอคนไหมลูก ใช่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นใครคะ เด็กผู้ชาย อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง อ่ะแล้วรูปนี้ล่ะ ใช่คนหรือเปล่า ดูก่อนสิ ดูก่อนนะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไร
แมว
แมวเป็นคนไหมคะ แมวเป็นอะไรคะ
แมว
เป็นสัตว์ใช่ไหม แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้ใช่คนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ่ะดูก่อน
บัตเตอร์ไฟ
อ่ะ butterfly เป็นคนไหมคะ ไม่ใช่ อันไหนที่เป็นคนนะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะไมเนอร์เป็นคนไหม เป็นคนเพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ที่สามเป็นคนไหม ใช่ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวมันก็กวนพยัญชนะก่อนพยัญชนะไทย ทั้งหมดมี สี่สิบสี่ ตัว มาแล้วช่วยกันท่องนะ ไม่ตะโกนนะลูก อ่ะนั่งลงก้นติดพื้นคุณเบียร์นั่งที่ตัวเองครับ คุณเบียร์นั่งที่เบาะตัวเองนะคะ อ่ะหันหน้ามาตรงนี้นะ คอเอ๋ยกอ ขอไข่เรือ ขอขวดท้องเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆัง งองูใจ จอจานใช้ชอชิงตี ชอช้างวิ่ง ซอโซ่ ล่ามชอกระเชอคู่ ยอหญิงโสภา นอชดาสวมพันตอประตัดโค้งพันทอฐานเข้ามาต่อ ทอนางมนโทหน้าเขาทอผู้เท่าเดิน นอนเนนไม่ นอเด็กต้องนิ่มนต่อเต่าหลัง ทอถุงแหวกขนพอทหารอด ทอทงคนนิยมนอนหูขวักไขว่บอใบไม้ทับ ปอปลาตาลมพอพึ่งทางรังพอฝาคน พอพานวาง ฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึก ยอยักษ์เขี้ยว รอเรือพายลอลิงไต่ วอแหวนลง สอสลาเงียบ สอฤาษีหนวด สอเสือดาว หอหีบใส่ รอจุฬาข้างออ่านเนืองฮอนกฮูกตา อ่าอันนี้คือพยัญชนะไทย วันนี้เราจะมาขึ้นตัวพยัญชนะตัวที่ห้าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราเรียนไปแล้วกี่ตัว อ่ะเราเรียนไปแล้วกี่ตัวลูก
ชีชีชี
เอ๊ะไม่ใช่ลูก เราเรียนไปแล้วกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่และห้าวันนี้เราจะมาขึ้นพยัญชนะตัวที่ หก หกก็คือพยัญชนะตัวคอระ อะคอระคัง ข้าง เออคอระคังข้างฝา อ่ะ แล้วจำอันเก่าได้ไหมกอไก่อ่านว่าไงนะ
กอ
กอไก่อ่านว่า กอ ขออันนี้ตัวอะไรพยัญชนะตัวอะไรไหมเนอร์
กอไก่
อ่ะขอไข่อ่านว่า ขอ พยัญชนะตัวที่สาม
อันนี้ที่ขา
ไม่เหมือน อ่ะต่อไปพยัญชนะตัวที่สี่คออะไรสีดำๆตัวดำๆอ่ะ อ่ะคอควายอ่านว่า คอ พยัญชนะตัวที่ห้าเมื่อวานเลย
คน
อ่ะคอคนอ่านว่า คอ แล้ววันนี้เราจะมาขึ้นพยัญชนะตัวที่หกคออะไรนะ
โคยาชี
คออะไรนะ มีเสียงเต้งเต้งเต้ง
ชิ
ไม่ใช่ เต้ง เต้งเต้งอ่ะ
โอกระเชอ
อันนี้อะไร
โอชี
คอระ
พานเอา
อ่า วันนี้เราจะมาขึ้นคอระฆัง เดี๋ยวไปดูก่อน ว่า มีอะไรบ้าง เราเขียนกันยังไง คอระฆังเขียนยังไงไปดูนะ
เออเออไฟไฟไฟ
อ่ะดูตรงนี้
สวัสดีค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ คอระฆัง คอเอ๋ยคอระฆัง เสียงดังไพเราะใช่ไหมคอเราะเคาะระฆังเอ้ย ระฆังคือเครื่องตีอย่างหนึ่ง มีรูปร่างคล้ายกับกิ่งขนาดใหญ่
แม่สาว
ด้านบนมีปลอกแขวนทำด้วยทองเหลืองครูยิ้มเคยเห็นระฆังที่วัดไหมนะคะ
ลูกเช้า
งางเงงางระฆังดังคล้ายตวัดพอดี เพราะท่อนนั้นตี เพราะท่อนนั้นตี ตีเพื่อบอกเวลา ตีเพื่อบอกเวลา พยัญชนะที่ตรงกับภาพระฆังคือ คอระฆังอ่านว่าคอค่ะ
เคลียร์ชัด คอระฆังอ่านว่าอะไรนะ คอระฆังอ่านว่า คอ ออกเสียงเหมือนคอคนเลย
เด็กๆคะมาลองเขียนคอระฆังกันดูนะคะ
ดูนะ มาเริ่มจากที่บอก
ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา กบกระโดด จรวดขึ้น ทำได้ไหมคะเด็กๆ
ได้
ไม่ใช่นะตัวคออะไรนะ คออะไรนะคะ
พอละค
คอระฆังใช้ไว้ทำอะไรลูก ตีเพื่ออะไร ตีเพื่อบอกเว
ลา
ตีเพื่อบอกเว
ลา
อ่า เวลาให้เด็กๆมาเข้าแถวใช่ไหม เขาไม่มีเปิดเพลงเหมือนทุกวันนี้นะ เขาจะตีระฆังเต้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 งแล้วทุกคนได้ยินเสียงก็จะมารวมตัวกันที่หน้าเสาธง เข้าใจไหม แล้วคอระฆัง
ถ้าเด็กๆไม่มา ก็คงจะเปิดเพลงให้
ถ้าเด็กๆไม่มาคอระฆังจะอะไรนะ
เปิดเพลง
คอระฆังเปิดเพลงไม่ได้ อ่า ถ้าเด็กๆไม่มาก็จะตีคอระฆังดังๆเลย ดังๆจนกว่าเด็กๆจะได้จะได้ยินนะคะ โอเคไหม อ่ะเรามาดู
แล้วก็รวม แล้วก็รวมตัวกัน
ใช่ พอตีระฆังแล้วได้ยินเสียงแล้วเด็กๆก็จะมาวิ่งมารวมตัวกันที่หน้าเสาธงแล้วมาเข้าแถวร้องเพลงคอระฆังเขียนยังไงนะเมื่อกี้ มีอะไรนะล้ออะไรนะ ล้อรถกบ
กระโดด
กระโดดกบกระ น้ำ
แล้วมา
กบ จรวด อันนี้เรียกว่าอันนี้อ่านว่าคอ คอระ อ่ะมาดูเส้นที่เราจะเขียนในพยัญชนะไทยก่อนนะอ่ะเด็กๆช่วยกันตอบนะมีเส้นอะไรบ้าง
ก็เจ็บอ่ะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้เราเรียนภาษาไทยเราต้องพูดเป็นภาษาไทยนะ
ไม่
อ่ะไมเนอร์นั่งดีๆก่อนไมเนอร์ไทยอันนี้สิ
เราต้องไป
เดี๋ยวนะ อ่ะไมเนอร์ลองดูอันนี้ก่อนนะไมเนอร์ตอบได้หรือเปล่าอันนี้เส้นอะไรลูก
เราต้อง
เส้นอะไรคะน้ำอะไร
มาแต่ลงมา
อ่ะน้ำไหลลงมาลากจากข้างบนใช่ไหมคะลงมาข้างล่างน้ำไหลลงมาอ่ะไอ้ไมเนอร์นั่งลงก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่เห็นนะเพื่อนไม่เห็นลูกอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโอเค อ่ะเส้นน้ำอะไรนะ
น้ำไหลลงมา
น้ำไหลลงมาไมเนอร์นั่งลงก่อนครับไมเนอร์อ่ะ
ฟอดิ้ง
ไมเนอร์มานั่งกับครูอังนี่มานี่อ่ะนั่งตรงนี้ลูก
ดาว
โอเคอ่ะไอ้ไมเนอร์ไอ้ไมเนอร์ช่วยครูอังถือนะอ่ะ อันนี้เส้นอะไรนะคะ
เจ้าปติ้ง
น้ำอะไร
น้ำไหล
น้ำไหลลงมาทำมืออย่างนี้นะคะน้ำไหลลงมา น้ำไหลลงอ่ะพูดตามซิน้ำไหลลงมา ต่อไปเส้นต่อไปเส้นอะไรนะ อ่ะ
พัดโต
ไม่ใช่อันนี้อะไร
พัดโต
อ่ะแองนะไมเนอร์ตอบถูกแต่ไมเนอร์ต้องนั่งก่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นอ่ะอันนี้ยังไงนะเส้นอะไร แอ่งอะไร
น้ำ
แอ่งน้ำสาสาดูนี่ก่อนอ่ะแอ่งน้ำทำมืออย่างนี้แอ่งน้ำแอ่งน้ำต่อไปเส้นอะไรลูก เส้นอะไรครับ อ่ะนี่นี่นี่เห็นไหม อ่ะเส้นอะไรคะ
ชูนะ
ลงอะไร ลงขาวทำอย่างนี้ใช่ไหมคะลงขาวลงขาวต่อไปเส้นอะไรอันนี้
อัพชูนะ
อ่ะ up to the hill ภาษาไทยว่าอะไร อ่ะขึ้นขาวขึ้นขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะขึ้นขาวต่อไป อันนี้เป็นโอ้ไม่ใช่ อ่ะล้อล้อรถล้อรถไหนทำมือสิล้อรถใช่อ่ะต่อไป
ไม่ลื่น
อ่ะไม้ลื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะลื่นเหมือนสไลเดอร์ใช่ไหมคะ อ่ะไม้ลื่นลื่นยังไงนะลื่นเหมือนสไลเดอร์ใช่ไหมไม้ลื่นไม้ลื่นต่อไป อันนี้เป็นอะไร
นักเรียน
อ่ะล้อเกวียนล้ออ่ะกบกระโดดกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมคะโค้งๆแบบนี้เลยกบกระโดดกบกระโดดต่อไปอันนี้เป็น
จรวด
จรวดขึ้นจากข้าง ก้าวขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะจรวดขึ้นอาคินครับจรวดขึ้นโอเค ต่อไปถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำใบงานแล้ว อ่ะนั่งที่ของตัวเองนะ ไหนจับดินสอยังไงเลโก้จับดินสอยังไงครับ จับยังไงลูกไม่ใช่เดี๋ยวนะ เออเออ ไหน อ่ะลาเต้ถูกต้องไหนลาเต้ทำอีกตัวสิ เขียนอีกตัวสิ ไหนเขียนคอระฆังอีกตัวสิ
เอ้ว่าจะจุดจุดจะจุดอันนี้ก่อนนะ
ค่ะ ว้าวคิริน ไหนลูก
ต่อไปได้ครูอาทำได้แล้ว
อ่าคิรินเก่งมากเลย
ต่อไปได้ครูอา
ล้ออะไรนะ
เออ
ล้อเกวียนไม้ ลื่นจรวด ขึ้นกบกระ โดดกบกระ
เปรี้ยวนะ
โดดน้ำไหลลง มา อ่าต่อไปเรามาทบทวนคอระฆังก่อน คอระฆังอ่านว่า คอ แล้วเวลาเขียนเขียนยังไงนะคะ ล้ออะไร ล้อรถกบกระ โดดกบกระโดดน้ำไหลลง มากบกระ โดดจรวด ขึ้นอ่ะคอระฆังคอระฆังอ่านว่าคอคอระฆังมันเป็นกระดิ่งอันใหญ่ๆใช่ไหมคะกระดิ่งอันใหญ่ๆมีเสียงใช่ไหมคะใช้เพื่อ ตีใช่ไหมคะ พระจะตีเพื่อบอกอะไรนะ บอกเวอะไร ตีเพื่อบอกเวอะไร
เวลา
อ่าเวลา อ่าแล้วก็คำที่มีคอระฆังผสมอยู่ในคำอ่าดูนะอันนี้อะไรลูก อ่ะอันนี้รูปอะไรคะ
ค่ะ